ตอนนี้เราก็มาอยู่ณวัดบางปิ้งนะ มีงานลอยกระทงป้าจะพามาเที่ยวลอยกระทงที่วัดเนาะ คนก็เยอะพอสมควรเนาะวันนี้ ก่อนเราลอยกระทงเราก็จะมาไหว้พระด้านในนี่ก่อนเลยนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะ ของณวัดบางปิ้ง ตอนนี้เราก็จะมาไหว้ พระ พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะ ที่นี่บอกเลยว่าที่นี่ปู่เวสที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก ตอนนี้เราก็ไปไหว้พระออกมาแล้วเนาะ ดูงานที่วัดกันเนาะ คนก็เยอะพอสมควรนะ ข้างใน
ที่วัดนี้ ป้ามาทำบุญบ่อยเนาะ ดีสำหรับคนที่ กำลังทรัพย์น้อยเนาะ เพราะว่า ตามกำลังศรัทธาเลยเนาะ ที่นี่
ตอนนี้พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะ ที่นี่เขาปลอดภัยนะเขาจะมีซุ้ม ฉีดยา
ป้าก็กำลังเดินไป ชายน้ำเนาะ เพื่อที่จะไปลอยกระทงเนาะ ป้าไปลอยกระทงก่อนนะ ตอนนี้ป้าก็ลอยกระทงเรียบร้อยแล้วเนาะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนชายน้ำตอนลอยเนาะ เพราะว่า ถือกล้องคนเดียวถ่ายเองคนเดียวเนาะ
วันนี้งานลอยกระทงณวัดบางปิ้งเนาะ
เราลอยเสร็จเราก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้เนาะ มาเซลฟี่กัน ทางวัดจัดสวยงามให้ เซลฟี่กันเนาะ แล้วก็ป้าก็จะกลับแล้วนะ ยังไงก็ ฝากติดตามช่องวัยชราพาหลงเลยนะ สวัสดีปีใหม่ไทยทุกๆคนค่ะ